สนับสนุนโดย SK 999 ปุ๋ยอินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ขวดเดียวเอาอยู่
B1 สร้างความมั่นใจทั้งภายในและภายนอก
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุยข่าวบันเทิงครับเตยนะครับ
คุยข่าวบันเทิงค่ะ เบลค่ะ
กลับมาพบกับเราสองคนนะฮะวันนี้อีกเช่นเคยกับคุยข่าวบันเทิงนะฮะประจำวันศุกร์ครับที่
ใช่แล้ว ค่ะ
1 พฤศจิกายนนะฮะ
ถูกต้องค่ะ ก็ถือว่าเป็นวันที่ดีเลยเริ่มต้นวันแรกของเดือนที่
โอ้โห
11
แต่เชื่อว่าวันนี้จะเป็นวันที่หลายๆคนนะฮะ เที่ยวกันเยอะมากๆเพราะว่าวันศุกร์ไม่พอฮะ
ใช่
ศุกร์ที่เงินเดือนออกอีกด้วยต้นเดือนอย่างนี้โอ้โห
ถูกต้อง ไปเปล่าไปเปล่า
วันนี้ไม่ไปวันนี้ไม่ไปแล้วกันยังสุขภาพยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่
อ๋อ ค่ะ
นะแต่ว่าวันนี้เราก็มีดาราเนี่ยมาอัปเดตข่าว
อืม
กันเยอะมากๆไม่ว่าเป็นข่าวของคุณไม้พิรัตน์กับสายป่านนะฮะรวมไปถึงคุณออมสุชา
ค่ะ
แล้วก็อเล็กซ์เลนเดลนะครับนะมากันที่งานแรกแล้วกันสำหรับนี้เลยเป็นรอบสื่อมวลชนนะครับก็คือฮาชิมะโปรเจกต์นะฮะไม่เชื่อต้องลบหลู่เป็นภาพยนตร์ของ
อืม ค่ะ อืม
M39 นะครับก็นำแสดงโดยคุณอเล็กซ์เลนเดลนะฮะคุณไม้พิรัตน์นะครับคุณออมสุชานะฮะคุณเจฟฟี่เมฆวัฒนานะฮะรวมไปถึงคุณสายป่านอภิญญา
ค่ะ โอ้โห
นะฮะก็ได้เปิดตัวกันไปแล้วก็ใครที่ชื่นชอบนะฮะภาพยนตร์ผีระทึกขวัญนะฮะแล้วก็ใครที่อยากจะรู้ว่าเฮ้ยเกาะฮาชิมะ
ใช่แล้วค่ะ เป็นยังไง
ที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมันเป็นแบบไหน
ใช่
ไปดูกันได้นะฮะตอนนี้เข้าแล้วทุกโรงภาพยนตร์นะครับอ่ะไปเจอคุณไม้พิรัตน์นะฮะกับคุณสายป่านครับเลยอัปเดตกันหน่อยเห็นเขามีข่าวว่า
ค่ะ
คุณไม้เนี่ยแอบชอบคุณสายป่าน
เออ
เรื่องนี้จริงหรือเปล่า
เล่นหนังด้วยกันด้วย
ถูกต้องนะครับรู้ไหมว่า
ค่ะ
ที่สำคัญคือมีการนัดเจอกันนอกรอบด้วยหลังจากภาพยนตร์จบแล้วนะฮะรวมไปถึงที่บอกว่ารู้หรือเปล่าว่าสายป่านเนี่ยมีแฟนแล้วด้วยนะ
อืม ค่ะ เอ้า
แล้วกลัวหรือเปล่าว่าเฮ้ยถ้าเรา
มันจะมีปัญหากันอะไรอย่างเงี้ย
จะมีปัญหากับแฟนคุณสายป่านอะไรแบบนี้ไปติดตามกันครับ
ค่ะ
ครับชอบสายป่านมากครับตอนถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องฮาจิมะโปรเจกต์ด้วยกันเนี่ยคือเขาค่อนข้าง take care ไมค์ครับคือเขาเป็นคน take care ทุกคนนะครับแต่ว่าไมค์ก็จะแบบเอ้ยไม่เคยเจอคนแบบ
เออ
ในกอง take care เราขนาดนี้แล้วเขาทำทุกอย่างอะไรเงี้ย
ได้ข่าวมาบอก ได้ข่าวมาว่านอกรอบก็เราก็แบบเหมือนเอ
เออ
อ
สายป่านเรารักสายป่านนะ
เออ
ครับก็เจอแม่เขาก็ขอแม่เขาทุกวันครับแม่ครับลูกสาวแม่เนี่ยยังไง
อืม เออแต่เขามีแฟนแล้วนะคะ
ไม่ครับก็เป็นการขอกันเล่นๆกันแบบตลกตลกคือพวกเราเนี่ยในกลุ่มแก๊งฮาจิมะโปรเจกต์เนี่ยคือสนิทกันมากเพราะว่าไปอยู่ญี่ปุ่นมาด้วยกันแล้วก็คือมันเกิดเรื่องราวมากมายนู่นนั่นนี่ขึ้นแล้วมันเหมือนสนิทกันนะฮะแล้วคือมันเป็นแค่การ
เออ อืม อืม อืมอืม อืมอืมอืม อืมอืม อืม
แซวกันเล่นๆแต่พอดีไม้ไปแซวออกทีวีเล่นๆอะไรเงี้ยืคือ
อืม อืมอ ม
เพราะว่าด้วยความที่เราเป็นตัวของตัวเองกันมากเนี่ย
อืม
ถึงแม้จะออกทีวีเนี่ยเราก็เป็นตัวของตัวเองแล้วก็แซวกันเหมือนปกติที่แบบในกองเราแซวกัน
อืม อืม เหมือน ได้ข่าวมาว่าเราขนาดรอด้วย รอให้เขาเลิกกับแฟนเขาอะไรอย่างเงี้ย
สายป่านเล่นด้วยเหรอครับคือเขาก็จะบอก
อืม
ตลอดว่า
เออ
เอออย่าเลยดีกว่า
เหมือนได้ข่าวว่าเรารอด้วยเขามีแฟนแล้วก็รอให้เขาเลิกกับแฟนเขาอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่คือเป็นการแซวเล่นกันจริงๆครับเป็นการแซวเล่นกันขำๆไม่ได้
อ่า จริงๆคิดจริงไหมคะ
สายป่านเรารักนะ
โอ้ยตอบแล้วเขินแล้ว
มีโอกาสเป็นไปได้แค่ไหน
เออมีโอกาสเป็นไปได้ถ้าเขาเลิกถ้าเขาโสดเราโอเคไหม
ก็
จะสัมภาษณ์กันแบบนี้เลยนะ
<laughs> ที่รักจ๊ะ
เออ
ไม่ครับก็เราก็สนิทกันอย่างที่บอกเป็นเพื่อนกันแล้วก็คือเหมือนกับ
ค่ะ
เราไปถ่ายกันที่เกาะฮาจิมะเนี่ย
อืมอืม
ก็เลยทำให้เราสนิทกันเนาะแล้วสายป่านก็เป็นคนที่แบบดูแล take care เพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ป่านครับทำไมถึงดูแลไม้เป็นพิเศษครับใน
อืมอืม
ไม่ได้เป็นพิเศษครับผมบอกว่าดูแลเพื่อน
อืม
ก็ดูแลทุกคนค่ะดูแลทุกคนแต่ว่าอย่างอเล็กซ์อย่างเงี้ยก็สนิทกันแบบเป็นเพื่อนสนิทใช่ไหมคะอย่างเจสซี่เนี่ยก็เป็นน้องชายแต่ว่าไม้เนี่ยเป็นเพื่อนใหม่ที่ตัวเขาเองก็มีความเป็นสุภาพบุรุษค่อนข้างเยอะมากๆพี่ๆหลายๆคนก็อาจจะรู้ว่าไม้เขาจะ
ๆครับ
take care ผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
จริงๆแล้วก็คือเขาเป็นคนน่ารักคือหน้าตาเขาก็จิ้มลิ้มอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะจิ้มลิ้มน่ารักหน้าหวานอะไรอย่างเงี้ย
กลัวแฟนเราจะเข้าใจผิดไหมคะ
ไม่หรอกค่ะไม่รู้ค่ะ
เขาแต่ว่าเขาไม่รู้เรื่องนี้ใช่ไหม
ไม่หรอกไว้ก่อนค่ะ
เขาไม่รู้เรื่องนี้ใช่ไหมคะ
ก็เขาก็มีดูรายการ Tonight Show เหมือนกันเขาก็แบบมีแซวอะไรเงี้ย
เออ แต่ก็ฟังรู้เรื่องเนอะแฟน
ฟังรู้เรื่องค่ะฟังรู้เรื่องก็ยังเล่าให้ไมค์ฟังว่าไมค์แฟนมันถามด้วยแหละอะไรอย่างงี้ไมค์ก็แบบล้อแล้วจะเลิกวะล่ะวะ
เอาปะล่ะ
แล้วตอบว่าไงคะ
เออไมค์ที่มีอยู่ขอเคลียร์ให้จบก่อนนะ
เออ
มีโอกาสเป็นไปได้ไหม
เออเออเออไม้รอไหมคะไม้
ฮะ
เชียร์ขึ้นลุ้นขึ้นไหม
รอไหม
โอ้ยรอจนแก่ก็รอไปเถอะครับ
ไม่
อันนี้คือแอบหยอดใช่ไหม
ผมก็หยอดไปเรื่อยอ่ะ
เออแต่ปัดไม้มีพอเป็นไปได้ไหมคะ
โอ๊ยตายละเขิน <laughs> ก็ไมค์ก็น่ารักค่ะน่ารักน่ารักดีค่ะ
แต่เราชอบของฝรั่งของนอกเนาะ
ของฝรั่งคืออะไรอ่ะ <laughs> ของฝรั่งคืออะไรอ่ะ
เราชอบฝรั่งเนาะ
เฮ้ยแต่ผมสู้ฝรั่งได้นะ
สเปคสเปค
ตายแล้วหนูอยู่ตรงกลางระหว่างอะไร อ่า
ไม่หรอกครับก็เป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกันแล้วคือด้วยความที่เจอเพื่อนใหม่แล้วแบบเจอเพื่อนดีอะไรเงี้ยแล้วมันทำงานด้วยกันมันก็เลยเหมือนกับว่าสนิทกันมากครับผม
ค่ะ
กลัวเขามองไปรักโปรโมทหนังหรือเปล่าอะไรยังไง
ไม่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 
ไม่ได้โปรโมทค่ะไม่ได้โปรโมทคือก็อย่างที่บอกว่าแบบไมค์เขาแบบมีอะไรก็ปรึกษาตลอดอะไรอย่างเงี้ยในกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่ใช่
ไม่หรอกไม่โกรธหรอก
เออเอาไว้สดค่อยว่ากันเนาะ
แปลว่าเหมือนรับไว้พิจารณาเออ
ไม่รู้ <laughs> ตายแล้วเขินนะ
นะฮะอย่างที่เห็นตอนแรกเนี่ยเราก็สัมภาษณ์คุณไมค์พิรัตน์
ค่ะ อืม
เดียวๆอยู่ดีๆเขาก็ตอบอย่างนี้ตอบว่าเฮ้ยก็ถ่ายทำตั้งแต่ถ่ายทำมารู้สึกว่าสายป่านเป็นผู้หญิงที่ลุยๆใช่
ใช่ เพราะว่าดูจากเขาแล้วเขาจะแบบชอบเที่ยวชอบอะไรแบบนี้แนว adventure
แล้วเขาก็บอกว่าออกแนวมีน่ารักด้วยนะแล้วก็ที่สำคัญคือ
ค่ะ
take care ทุกคนเลยนะครับแล้วก็เหมือนว่าเห็นว่ามีการนัดเจอนอกรอบกันด้วยคุณไม้ระหว่างสัมภาษณ์ก็บอกว่าสายป่านเรารักเธอนะ
อืม อืม
คือบอกอยู่ตลอดเวลาตะโกนบอกอยู่ตลอดว่าตอนสุดท้าย
ค่ะ
ก็เลยลากสายป่าน
มาสัมภาษณ์คู่ไปเลย
มาสัมภาษณ์คู่ไปเลยก็บอกจริงๆแล้วรู้หรือเปล่าว่าสายป่านมีแฟนแล้วบอกจริงๆแล้วก็ทราบครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็แซวๆขำๆกันแบบนี้นะฮะโอกาสเป็นแฟนมีหรือเปล่าเขาบอกว่าจริงๆแล้วณตอนนี้เป็นเพื่อนกันก่อนขอทำงานกันก่อนดีกว่านะครับแล้วบอกว่าก็เลยถามสายป่านบ้างว่าเห็นบอกว่าไมค์บอกว่าเราเป็นคนที่
ค่ะ ค่ะ
take care คนดีมากๆเลยเขาบอกก็จริงๆก็
อืม
take care ทุกคนแต่เพียงแค่ว่าคุณไมค์เนี่ยเป็นเพื่อนใหม่
อืม
ก็เลยและที่สำคัญคือคุณไมค์นิสัยเป็นสุภาพบุรุษด้วย
ค่ะ
นะกับแฟนเขาล่ะสายป่านว่าไงสายป่านบอกว่าจริงๆแล้วก็ไม่หรอกค่ะแฟนเราก็มีคำถาม
อืม
มีแซวๆบ้างเพราะว่าเพิ่งไปออกรายการมาในรายการก็จะอาจจะมีการแซวกันอะไรแบบนี้แต่ว่าเชื่อว่าไม่มีมือที่3อย่างแน่นอนนะครับรวมไปถึงที่บอกว่าเป็นรักโปรโมทหรือเปล่าทั้ง
ใช่แล้วค่ะ เหมือนเป็นการโปรโมทละครเพื่อสร้างกระแสอะไรอย่างนี้และโปรโมทหนัง
จำได้เลยตอนแรกที่แถ ลงข่าวเนี่ยคุณออมกับคุณไม้เจอคู่จิ้นกันไปแล้ว
ค่ะ ถูกต้องแล้วนี่ก็เลยมากลายเป็นแอบชอบสายป่านอีก
ประมาณนั้นเขาบอกตอบพร้อมกันเลยว่าไม่ใช่รักโปรโมทอย่างแน่นอนนะครับ
อืม ค่ะ เดี๋ยวเรามาทางด้านสาวออมสุชากันบ้างดีกว่าค่ะ
ถูกต้องครับ
หลายคนมองว่าสาวออมเนี่ยเลิกตีชิงแล้ว คือเปลี่ยนรสนิยมจากการคบทอมเนี่ยหันมาชอบผู้ชายแล้ว
<laughs>
อันนี้เนี่ยสาวออมได้ยินแล้วว่ายังไงคะ เดี๋ยวเราไปฟังเธอตอบค่ะ
ครับ
คนก็มองว่าเราเลิก ตีชิง <laughs> มาควงหนุ่มอะไรเงี้ยมันเป็นข่าวกระแสข่าวมา
อ๋อเหรอเลิกตีชิงเลยเหรอ <laughs> ก็ไม่ได้เลิกตีชิงนะ <laughs> ก็ยังไม่เคยตีชิงเลยอะ
ยัง
เออ
รสนิยมเรายังไง
เออไม่ได้รสนิยมสาวหล่อชอบผู้
จริงๆเรายังไงคะรสนิยมเรา
รสนิยมเหรอะคะก็ จริงๆก็หนูก็ชอบผู้ชายนะ
อืม
เออ
<laughs> คือถ้าเกิดว่าเราคบใครจริงๆอ่ะเราก็จะแบบบอกเขาแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าตอนนี้เราก็ยังไม่ได้คบใครมันเป็นช่วงที่เราอายุประมาณตอนนี้ก็25แล้วก็เป็นช่วงที่อาจจะศึกษาใครที่เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะบางคนแฟนคลับเขาห่วงแล้วถ้าเกิดว่ามีแฟนเงี้ยกระแสมันจะเป็น
ค่ะ
feedback มันจะไม่ดีไงเรากลัวไหมแฟนคลับเราเป็นไหม
คือออมกลัวว่าถ้าเราเลือกคนที่มาเป็นแฟนเราแล้ว เป็นคนไม่ดีหรืออะไรเงี้ยแฟนคลับไม่ชอบอะไรอย่างงี้มากกว่าค่ะ
พี่บานี่มาวินเลยไหมคะ
<laughs> ไม่ใช่ขนาดนั้นนะคะแต่ว่าเป็นแค่พี่คนหนึ่งที่เรารู้สึกสบายใจด้วยแล้วก็คุยด้วยได้ หนูไม่เคยได้ยินเลย <laughs> ใช่เขาอาจจะมีคอมเมนต์กันแหละแต่ว่ายังไม่เคยถึงเราอะไรอย่างงี้
สรุป
เขาไม่เลยค่ะบางคนแบบว่าเขาบอกว่าเมื่อไหร่จะมีแฟนเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยอยากหาแฟนให้จังเลยอะไรอย่างเงี้ยก็มีค่ะ
สรุปแล้วกับพี่บานี่คือกำลังศึกษาดูใจกันอยู่ใช่ได้ไหม
อ๋อก็ ไม่ใช่อย่างนั้นดีกว่าค่ะเพราะว่ามันเหมือนถ้าเกิดศึกษาดูใจมันเหมือนมีโอกาสพัฒนาเป็นแฟนอะไรเงี้ยเนาะตอนนี้เรากลางๆไว้อะไรเงี้ยค่ะ
แสดงว่าไม่มีโอกาสเป็นแฟนเลยกับพี่บาสเหรอ
ก็ไม่อยากจะพูดขนาดนั้น <laughs> เพราะว่าเราก็ไม่รู้อนาคตว่าแบบยังไงอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ อืมอืมก็
หนูเปิดใจค่ะคือถ้าเกิดว่าเราเจอใครที่เราคิดว่าเข้ามาในชีวิตเราแล้วเขาเป็นคนดีอะไรเงี้ยหนูก็คิดว่าหนูก็เรียนรู้กันไปค่ะ
แต่เราก็ไม่ได้ชอบสาวหล่อเนาะ
ตอนนี้ยังไม่ชอบไม่ได้ชอบเลย
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุด ใหม่สดนิวเคซีรับปี 57 รหัสลับเครือข่าย1 บวก 2 เป็น 4 สั่งรวยทุกมิติคปภ.ฟันธงปี 56 ประกันภัยแกร่ง เบี้ยประกันพุ่งทะลุ 5% ของ GDP O2 ก้าวสู่ปีที่ 10 ฉีดวัคซีนธุรกิจใหม่ เสริมทัพสินค้าสู้ศึก เน้นกลยุทธ์สร้างคนกสอ.ติดปีก SME ไทย รุกจับมือยามานาชิ โหมศักยภาพอุตสาหกรรมเครื่องจักรรองรับ AEC งบการตลาดขายตรงโค้งสุดท้ายพรึบ ผู้ประกอบการทุ่มไม่อั้นกระตุ้นกำลังซื้อ เปิดโผกลุ่มธุรกิจโตสวนเศรษฐกิจขาลง ท่องเที่ยวบูมสนั่นขึ้นแท่นอันดับหนึ่ง จอคิวคลอดแผนยุทธศาสตร์ 5 ปี ลุยปฏิรูปการผลิตบุคลากรสุขภาพ ติดตามหนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุดได้ทุกแผงทั่วประเทศเลยนะครับ
กลับมาพบกับรายการคุ้ยข่าวบันเทิงนะครับเป็นเบรกที่2ครับเบรกนี้เรายังมีข่าวของคุณเออัญชลีนะฮะคุณเวียศุกลวัฒน์รวมไปถึงคุณเป้ยปานวาดนะฮะมาอัปเดตกันด้วยนะครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะเดี๋ยว ถูกต้องค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ภาพบรรยากาศงานศูนย์การค้า Paradise Park ที่บนถนนศรีนครินทร์เนี่ยค่ะได้เนรมิตความสุขเอาใจคุณหนูๆ จัดงาน Paradise Park สวนสนุกสุดหรรษาในบรรยากาศฮาโลวีนสุดสนุกค่ะ ซึ่งภายในงานนี้ค่ะก็ยังพบกับมหกรรมเครื่องเล่นขนาดยักษ์ชิงช้าสวรรค์ขนาดใหญ่ที่มีความสูงกว่า 7 เมตร รวมไปถึงม้าหมุนมหาสนุกบ้านบอลหลากสีบ้านบอลอีกมากมาย แล้วก็รวมไปถึงยังมีซุ้มเกมต่างๆเนี่ยเอาใจคุณหนูๆโดยเฉพาะเลยค่ะ แล้วก็ภายในศูนย์การค้าเนี่ยเรียกได้ว่าเด็กๆเนี่ยเยอะมากเพราะว่าเขามีแจกขนมฟรีด้วยภายในงาน
ครับ อ๋อคนที่ไปนี่คือขนมฟรีเลยแต่เห็นนะเครื่องเล่นเยอะขนาดนี้
<laughs> ก็ฮาโลวีนไงคล้ายๆแบบเป็น trick or treat
อ๋อ ทุเรียนชีสอ๋อแล้วก็ที่สำคัญ
ประมาณนั้น
อยู่ใกล้บ้านพี่ด้วยโดนแน่
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากไปร่วมงานนี้นะคะก็จะจัดขึ้นระหว่างวันที่
ครับ
30 ตุลาคมที่ผ่านมาจนถึง 3 พฤศจิกายนนี้ที่ Royal Park Plaza ชั้น 1 ศูนย์การค้า Paradise Park ถนนศรีนครินทร์นั่นเองค่ะ
ครับ
แล้วก็ในงานนี้ค่ะ เราก็ได้พี่เออัญชลีหัสดีวิจิตรเนี่ยมาร่วมงานนี้ด้วย เจอตัวพี่เอค่ะ ต้องขอถามถึงคดีเกี่ยวกับพ่อของน้องเอวี่ก็คือพี่เติ้ลคมกฤษเนี่ยตอนนี้เนี่ยคดีเนี่ยเป็นยังไงบ้างค่ะ
ยังไงบ้าง
แล้วก็กลัวไหมว่าฝ่ายชายเนี่ยจะเตรียมยื่นฟ้องอุทธรณ์แล้วก็รวมไปถึงตอนนี้เนี่ยอยากมีน้องให้เป็นน้องเป็นเพื่อนเล่นน้องเอวี่ไหมเดี๋ยวเราไปฟังพี่เอตอบค่ะ
อ๋อ ครับ
อย่างก็เป็นไปตามที่เราแบบต้องการในเรื่องของคำตัดสินของศาลอะไร